สวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ วันนี้ช่องการศึกษาก็มีพระสมเด็จนะครับเป็นกรุวัดสตือนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ มาให้เพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษาในคลิปนี้นะครับ ถ้าเราพูดถึงพระวัดสตือนะครับก็เป็นพระที่สมเด็จพุทธจารย์โตสร้างนะครับเมื่อก่อนอาจจะไม่ยอมรับกันเท่าไหร่ แต่ปัจจุบันนะครับ ก็เริ่มจะหายาก เพราะว่านักสะสมพระเครื่องหลายๆท่านนะครับ ก็ได้รู้ข้อมูลนะครับ ก็มีการเก็บสะสม นะครับก็ค่อนข้างที่จะหายาก และพระเก๊ก็มีการทำเลียนแบบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น พระกรุนี้นะครับก็มีหลากหลายแม่พิมพ์นะครับก็มีจำนวนการสร้าง ก็เท่ากับวัดบางขุนพรหมนะครับ 84,000 องค์เหมือนกันนะครับ ถ้านับอายุการสร้างนะครับกรุวัดสตือก็น่าจะเป็นพระยุคท้ายๆที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างนะครับ ราวปี 2413-14 นะครับก่อนที่ท่านจะมรณภาพนั่นเอง นะครับ พระกรุนี้ก็มีการแตกกรุนะครับ อยู่ใน พระนอนปางสายญาติเนี่ยนะครับที่กรุวัดสตือก็ราวๆปี 2500 นะครับ บางก็ว่า 499 ก็ไล่เลี่ยกันประมาณนี้นะครับ ตอนที่ทางวัดได้มีการซ่อมแซมนะครับพระนอน ก็ได้พบเจอ กับพระชุดนี้นะครับ ก็ได้มีการสืบค้นนะครับก็พบว่าสมเด็จพุทธจารย์โตมาเป็นผู้สร้างเอาไว้นะครับถ้าเราดูจากพุทธศิลป์พิมพ์ทรงก็ใกล้เคียงกับวัดระฆังนะครับ พุทธศิลป์เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับดูจากเอกลักษณ์เส้นบังคับพิมพ์เส้นซุ้มนะครับ องค์พระพระเกศพระพักตร์เนี่ยนะครับในแม่พิมพ์นี้ ฐานแซมนะครับมีเส้นแซมด้วย เส้นซุ้มอวบล่ำใหญ่นะครับแม่พิมพ์นี้ พระพักตร์ค่อนข้างจะกลมนะครับมีติ่งหูสองข้างด้วย นะครับ พระเกศทะลุซุ้ม นะครับ แขนทิ้งดิ่งนั่งปางขัดสมาธิเข่าต่างๆกระดกนะครับเหมือนกับพระวัดระฆังนะครับ ก็ผู้สร้างก็คือสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับท่านก็นำแม่พิมพ์วัดระฆังมาสร้างด้วยนะครับ พุทธศิลป์ในพิมพ์นี้ค่อนข้างสวยงามนะครับ พระกุวัสตือองค์นี้ก็ผ่านสภาพการล้างน้ำอุ่นมานะครับ แต่ถึงจะผ่านสภาพการล้างนะครับในพระแท้ ยังไงล้างนะครับถ้าเราไม่ใช้สารกัดกร่อนเยอะๆนะครับหรือจำพวกน้ำสารส้มน้ำมะนาวเนี่ยเนื้อพระจะยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลักษณะคีตกันต่างๆนะครับความบดเหี่ยวชั้นน้ำว่านนะครับ พระองค์นี้จะมองไม่ค่อยเห็นชั้นน้ำมันตังยิ้วที่มันวาวเท่าไหร่นะครับเนื่องจากพระอยู่ในกรุนะครับไม่เหมือน เพราะว่าผ่านสภาพการใช้มาน้อยด้วย เมื่อเราส่องหรือพิจารณาพระชุดนี้นะครับพระกรุนี้นะครับก็มีหลายแม่พิมพ์ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับเกศทะลุซุ้ม เพื่อนๆดูที่ความแห้ง ของผิวพระ นะครับของแท้นะครับสร้างมาเกิน150 ปีเหมือนกัน จะก่อเกิดรูปแบบความหดแห้งพระคายน้ำคายความชื้นออกมาหมดนะครับเหลือแต่เนื้อปูน นะครับกับน้ำว่าน ความแห้งของผิวพระเห็นไหมครับ ชั้นเนื้อพระแทบจะไม่มีความชื้นหลงเหลืออยู่แล้ว ผิวพระแห้งเป็นธรรมชาตินะครับ เมื่อเกิดความแห้งก็เกิดความหดเหี่ยวนะครับของชั้นปูนนะครับ เกิดรูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่น ที่เราพิจารณาแล้วก็เห็นได้ชัดนะครับเห็นไหมครับ หดแห้งเหี่ยวย่นนะครับ สีน้ำว่าน เห็นไหมครับก็เหมือนกับพระวัดระฆัง นะครับ อมเหลืองนวลๆนี่คือสีน้ำว่านนะครับ และลักษณะของสีสันวรรณะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเข้มน้ำว่านทั้งองค์เห็นไหมครับในพระองค์นี้ มีขี้ตะกันที่เกาะติดตอนที่อยู่ในกรุนะครับเนี่ยก็เรียกขี้ตะกันหรือคราบกรุนะครับ คราบเหล่านี้มาเกาะภายหลังนะครับไม่ได้ว่า เกิดขึ้นจากเนื้อพระนะครับ ขี้ตะกันเหล่านี้มาจากตอนที่พระอยู่ในกรุนะครับมาเกาะติดกับเนื้อผงปูนนะครับมาเกาะติดอยู่กับพระนะครับ ทับถมเกาะยึดตัวกับเนื้อผงปูนเห็นไหมครับ นี่ก็คือคราบกรุนะครับคราบกรุ คราบกรุเราต้องทำความเข้าใจคราบกรุเนี่ยไม่ใช่เนื้อผงปูนนะครับคราบกรุมาภายหลังนะครับ ถ้าเนื้อผงปูนต้องเนื้อปูนสุกเนื้อปูนดิบนะครับนี่คือเนื้อปูน นะครับนี่คือเนื้อพระดั้งเดิม พระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้ที่ดูง่ายนะครับ เมื่อเราพิจารณานะครับเพื่อนๆดูความแห้งเหี่ยวย่นของเนื้อปูนเห็นไหมครับเส้นพุทธศิลป์ต่างๆนะครับก่อเกิดรูปแบบความหดเหี่ยวนะครับหดแห้ง เมื่อหดแห้งก็ต้องเหี่ยวย่นเพราะว่าพระเนี่ยสร้างเกิน150 ปีมาแล้วนะครับ เมื่อก่อเกิดรูปแบบความหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับ ในจุดต่างๆเราก็จะเห็นลักษณะการงอกนะครับในบริเวณนี้ก็เห็นลักษณะการงอกบ้าง นะครับ เพราะว่าพระกลุ่นี้ถ้าถามว่าอยู่ในพื้นที่เปียกไหมก็ไม่เปียกนะครับไม่เปียกเหมือนบางขุนพรหม นะครับ เพราะฉะนั้น พระเนี่ยเนื้อปูนจะไม่งอกปูดบวมเยอะเหมือนพระบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมจมน้ำนะครับเพราะฉะนั้น ความร้อนความชื้นต่างๆนะครับเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาได้ด้วยนะครับตอนนี้พระอยู่ในกรุ นะครับแต่พระองค์นี้ เนื้อปูนถือว่ายังสดค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับสวยงาม ก็มีบ้างเห็นไหมครับรูปแบบการงอก ก็เกิดปูดบวมขึ้นมาเป็นเม็ดเป็นผดบ้างนะครับ เนี่ยบริเวณนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับลักษณะการงอกของเนื้อปูน เนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับงอกทุกองค์นะครับเพื่อนจำผมไว้เลยว่างอกทุกองค์แล้วแต่จะเกิดมากเกิดน้อยนะครับแล้วแต่ว่าจะเกิดบริเวณไหนในองค์พระ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่องและพิจารณา นะครับรายละเอียดต่างๆนะครับให้ครบถ้วนนะครับ ความบดแห้งเหี่ยวย่นนะครับความแห้งเป็นเรื่องสำคัญนะครับความหดเหี่ยวลักษณะการงอก ตรงนี้เราก็จะเห็นลักษณะของปูนสุกด้วยนะครับขาวๆเนี่ยขุ่นๆนะครับ ปูนสุกที่ ขับออกมาพร้อมน้ำนะครับมาทับถมอยู่บนพื้นผิวเนี่ยนะครับนี่คือรองปูนสุก นะครับ เมื่อเราเห็นรายละเอียดเหล่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าพระองค์นี้นะครับมีธรรมชาติความเก่านะครับ ดูจากผิวพระเพื่อนๆดูดิ ทุกสัดส่วนนะครับหดแห้งเหี่ยวยนเห็นไหมครับงอก แล้วเนื้อปูนก็ หยาบนะครับมีเนื้อปูน เนี่ยที่มาเกาะติดนะครับ สิ่งที่มาจากภายนอก มาเกาะติดอยู่กับเนื้อพระ นะครับ เพื่อนๆดูน้ำว่านให้ดีนะครับเนี่ยน้ำว่านถ้าเราดูดีๆเหมือนกับวัดระฆังเลย นะครับนี่คือสีน้ำว่าน นะครับ แล้วผมจะนำไปเปรียบเทียบกับสีน้ำว่านของเก๊นะครับที่ทำเลียนแบบนะครับไม่ใช่เป็นสีน้ำว่านที่เขาผสมในยุคต้นๆนะครับก็คือพระเก๊ เดี๋ยวผมจะให้ดูองค์นี้นะครับเพื่อศึกษาเปรียบเทียบนะครับและเพื่อนเข้าใจว่าธรรมชาติพระที่ทำสีมานะครับลักษณะเนื้อพระเป็นยังไง เพื่อนๆดูนะครับ พระองค์นี้ ทำสีมานะครับ พระองค์นี้เป็นพระเก เพื่อนๆดูนะครับเนื้อสีน้ำว่านเขา นี่ก็ไม่ใช่สีน้ำว่านนะครับนี่คือสีที่ปัจจุบันที่เขามาผสมลงไปนะครับ เพื่อนดูทีครับ เห็นไหมครับความแห้งมีไหมครับไม่แห้งนะครับแบบนี้ก็เรียกว่าอมนะครับทึบนะครับก็คืออมสี นะครับพยายามแต่งเติมสีสันให้ใกล้เคียงนะครับดูเป็นสีน้ำว่านนะครับปูนนี้ก็ นะครับโปะมานะครับนี่คือโปะมาทั้งนั้น นะครับ พระองค์นี้ทำสีสันวรรณะดูแล้วใกล้เคียงนะครับแต่ถ้าได้ส่ององค์จริงเหมือนผมเนี่ย รู้เลยว่าพระองค์นี้นะครับเนื้อยังชื้นยังเปียกนะครับยังอมน้ำมันยังเป็นสีสันยังเป็นสีนะครับที่แต่งมานะครับเพื่อนดูดิครับ นี่คือพระที่ทำเก๊มาราวประมาณ 40-50 ปีนะครับเห็นจะได้ นะครับพระองค์นี้ เนี่ยเพื่อนดูให้ดีนะครับดูเหมือนจะเก่าไหมครับดูแล้วใกล้เคียงนะครับ แต่ความแห้งของผิวพระ เห็นไหมครับลักษณะของเนื้อพระจะเป็นลักษณะแบบเดียวกันทั้งหมด สีสันวรรณะต่างๆนะครับลักษณะพื้นผิว ลักษณะเนื้อพระนะครับเห็นไหมครับจะเป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจนะครับดูในภาพอาจจะดูยากนะครับแต่ได้ส่องจริงเนี่ยมันองค์นี้ที่ผมส่องมานะครับก็คือเป็นพระเกเมื่อพิจารณาดูแล้วนะครับเป็นของเก๊นะครับแต่ท่านจะไม่เข้าใจอาจจะหลงได้นะครับ พระนี่ทำตกแต่งสีสันมา ก็ถือว่าใกล้เคียง นะครับใกล้เคียง เพื่อนๆดูนะครับ ดูลักษณะของ เนื้อพระดูลักษณะของสี นะครับและทีนี้เรากลับไปดู พระของแท้นะครับ แค่ความแห้งของผิวพระก็แตกต่างกันแล้วนะครับ เรากลับไปดูของแท้แล้วเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับว่ารูปแบบความบดแห้งก่อนอันดับแรกนะครับแล้วก็สีน้ำว่านนะครับจะมีความแตกต่างกันยังไง มาดูของแท้ นะครับ ดูเนื้อพระดูความแห้งก่อนเห็นไหมครับของแท้เนี่ย ผิวพระนี่แห้งนะครับ ดูแล้วเนี่ยเป็นเนื้อพระที่แห้งๆนะครับพอส่องดูเนื้อปูนเนี่ยจะมีความนวลนะครับมีความฉ่ำของสีต่างๆนะครับเห็นไหมครับเนื้อพระจะแห้งจะไม่ทึบสีนะครับจะมีความหลากหลายมีปูนสุกนะครับ มีน้ำว่านเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูสีน้ำว่านสิ กายภาพของเนื้อพระจะมีความหลากหลายนะครับ สีน้ำว่านก็กระจายนะครับไม่ใช่ว่า จะเป็นพื้นเดียวกันทั้งหมดนะครับ นี่คือพระแท้นะครับจะมีความหลากหลาย สีสันวรรณะของน้ำว่านเห็นไหมครับ ตรงนี้เข้ม ตรงนี้อ่อนนะครับแล้วก็ผิวพระก็จะแห้ง เห็นไหมครับ ความหดเหี่ยวของชั้นปูน มีความหลากหลายกว่าเยอะนะครับ เนี่ยความแตกต่างนะครับเพื่อนๆต้องจับจุดเหล่านี้ให้ได้นะครับต้องศึกษาและเปรียบเทียบรูปแบบเหล่านี้ให้ได้นะครับแค่ผิวพระ ก็แตกต่างกันแล้วนะครับความหดแห้ง ของเนื้อปูนเห็นไหมครับ เนี่ย ดูนะครับความแห้งเนื้อปูนสุกนะครับของสีน้ำว่าน กลับไปดูของเก๊นะครับ เห็นไหมครับของเก๊มีอะไรครับเป็นพื้นเดียวกันทั้งหมดก็คือเนื้อพระเนี่ยยังทึบแสงนะครับก็คือยังอมน้ำมันน่ะ จะไม่มีลักษณะความแห้งที่เป็นธรรมชาติเห็นไหมครับสีเหล่านี้แต่งเติมมาทั้งนั้น นะครับก็เนื้อปูนปั้นผสมสี นะครับแต่งเติม สีมานะครับไม่ใช่รูปแบบของแท้ เห็นไหมครับความแตกต่างเมื่อเราดูความหมดแห้ง ก็เห็นข้อแตกต่างแล้วระหว่างแท้กับเก๊นะครับอย่างเห็นได้ชัด แล้วพระในนิตยสารต่างๆนะครับที่มันนำมาโชว์นำมาอวด นะครับของเก๊ที่เป็นโทนแบบนี้ผมเห็นเกลื่อนเลยนะครับนี่คือเรื่องจริง นะครับ พระเก๊เนี่ยที่นำมาชี้ตำหนิและนำมาตีพิมพ์ในนิตยสารต่างๆนะครับเป็นรูปแบบอย่างเงี้ย เนี่ยเก๊ทั้งดุนนะครับเก๊ล้วนๆนะครับ ทีนี้เรากลับไปดูของแท้นะครับความแตกต่างเป็นยังไง เพื่อนดูนะครับเห็นไหมครับ ความหลากหลายทางด้านความหดเหี่ยวนะครับความหดแห้งของเนื้อผงปูน เป็นธรรมชาติกว่าไหมครับ ความแห้งเหล่านี้นะครับไม่ใช่ว่านำไปอบแล้วจะมีความหดแห้งเหี่ยวย่นแบบนี้ได้นะครับมันไม่ได้นะครับ ต้องใช้กาลเวลานะครับ ลักษณะการงอกต่างๆเห็นไหมครับเห็นเพื่อนดูดิครับ เป็นธรรมชาติกว่าจะมีความหลากหลายกว่า เนี่ยเพื่อนๆดูที่พื้นผิวก็รู้นะครับดูที่ความบดเหี่ยวเนี่ยดูที่ลักษณะการงอกเนี่ย จะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับระหว่างแท้กับเก๊นะครับ แล้วสีสันวรรณะที่เป็นน้ำว่านเพื่อนจำไว้เลยนะครับ ลักษณะสีน้ำว่านในพระวัดระฆังหรือวัดกรุวัดสตือเนี่ย นะครับ สีน้ำว่านก็จะใกล้เคียงกันกับวัดระฆัง จะอ่อนเข้มแตกต่างกันไปนะครับบริเวณนี้สีอ่อนเห็นไหมครับบริเวณนี้เข้มน้ำว่านบริเวณนี้ปูนสุกเห็นไหมครับ จะมีลักษณะทางกายภาพที่หลากหลายนะครับสำหรับพระแท้นะครับ ที่ของเก๊เนี่ยทำยังไงก็เลียนแบบไม่เหมือนนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าของแท้ใช้กาลเวลานะครับ เพื่อนดูความหดเหี่ยวของเนื้อปูนที่เป็นพุทธศิลป์เพื่อนดูสิครับมีทั้งผุมีทั้งพรุนมีทั้งเหี่ยวนะครับซับซ้อนกัน ในจุดต่างๆเหล่านี้ ในพื้นผิวในตัวองค์พระเห็นไหมครับ บ่งบอกได้ถึงอายุของเนื้อผงปูนอายุของพระ นะครับองค์นั้นๆนะครับว่ามีความเก่า ผ่านระยะเวลามาเป็นนับร้อยกว่าปีนะครับ ของเก๊ที่พยายามตกแต่งสีสันวรรณะลงไปต่างๆนำไปอบนำไปฝังดินบ้างนะครับทำสี ทำพุทธศิลป์ให้ใกล้เคียงนะครับ แต่ถ้าเราศึกษาดูที่เนื้อพระ เราก็จะเห็นข้อแตกต่าง นะครับเพื่อนเราก็จะเห็นข้อแตกต่างนะครับ ว่าธรรมชาติของเนื้อพระจะมีความแตกต่างกันนะครับเห็นไหมครับเนื้อหยาบเป็นก้อนๆเม็ดผงเนี่ย เห็นไหมครับในพระวัดระฆังก็ ใกล้เคียง นะครับ เนี่ยเพื่อนดูเส้นสิครับดูเส้นแซม ดูลักษณะการหดตัวหดเหี่ยวนะครับผุพรุน เห็นไหมครับ เป็นไปด้วยกลไกของธรรมชาติและกาลเวลานะครับเป็นตัวแปรเปลี่ยนสภาพเนื้อพระนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ พระองค์นี้ถือว่าสวยงามมาก เก่าสวยนะครับพุทธศิลป์พิมพ์ทรงก็ครบทุกอย่างนะครับถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ พระสุวัสตือเนี่ยนะครับมีน้ำว่านหลากสีนะครับแล้วก็เป็นพระที่ ลงรักไว้ด้วยนะครับมีบางองค์ก็ลงรักเอาไว้นะครับ ก็ทำใกล้เคียงกับพระวัดระฆัง นะครับแล้วพุทธศิลป์พิมพ์ทรงฐานศิลป์ต่างๆเพื่อนดูนะครับ ความ คมชัด เห็นไหมครับ คมอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องหดแห้งเหี่ยวย่นนะครับ ต้องก่อเกิดรูปแบบการงอกนะครับผุพรุน นะครับเนี่ย พระแท้ดูแล้วแห้งๆเห็นไหมครับ เพราะว่าเนื้อปูนไม่ใช่เนื้อดินเหนียวนะครับ ไม่ใช่เนื้อเรซินไม่ใช่เนื้อพลาสติกนะครับ เนื้อผงปูนก็จะเป็นลักษณะแห้งๆแต่ถ้าเราส่องด้วยกล้องนะครับเราก็จะเห็นความนวลความหนึกนุ่มของเนื้อปูนเหล่านี้ สัดส่วนที่มีน้ำว่านปกคลุมนะครับสัดส่วนเหล่านี้ดูแล้วจะมีความนวลตามีความหนึกนุ่มมีความนวลนะครับอยู่ในเนื้อผงปูนเมื่อเราขยายขึ้นมาเราก็จะเห็นลักษณะการงอกเห็นไหมครับ เนี่ยบริเวณพระพักตร์ บดแห้งเหี่ยวย่นงอก เห็นไหมครับที่ผมวงกลมไว้ นะครับ เนี่ยชัดเจนเห็นไหมครับ เนื้อพระรายละเอียดเหล่านี้นะครับ ที่บางท่าน ไม่เข้าใจไม่พยายามที่จะศึกษานะครับไม่พยายามที่จะนำมาศึกษาเปรียบเทียบนะครับ ถ้าเราเข้าใจและก็ดูธรรมชาติเหล่านี้นะครับเราจะเข้าใจเลยว่าพระแท้นะครับก็ดูไม่ยากนะครับจะมีข้อแตกต่างกันเยอะระหว่างแท้กับเก๊นะครับ ไอ้คำว่าเก๊ฝีมือก็คือพระเนื้อแกล่งนะครับเก๊พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับแล้วก็แต่งพื้นสีมา ดูแล้วอาจจะใกล้เคียงแต่ก็ไม่เหมือนแต่ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในความไม่เหมือนทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นของเก๊ครับ เพื่อนๆดูลักษณะการงอกเนี่ยที่เส้นซุ้มเห็นไหมครับในของแท้ นะครับ กลัวสตือก็มีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรล่ะครับเพราะว่าพระอยู่ในกลุนะครับแต่อาจจะบดบวม ปลีแตกนะครับของเม็ดปูนดิบเหล่านี้น้อยกว่าบางขุนพรหมแค่นั้นเอง แต่ก็เป็นวัสดุชนิดเดียวกันก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับก็ย่อมมี ปูนสุกเห็นไหมครับ นี่คือปูนสุกนะครับเนื้อปูนแห้งๆนะครับล้างยังไงก็ไม่ออกนะครับเป็นที่เนื้อปูนสุกเหล่านี้ นะครับพอไล่มาสัดส่วนที่มีน้ำว่านเห็นไหมครับ พระองค์นี้น้ำมันอาจจะเห็นได้น้อยนะครับเพราะว่าพระไม่ได้ผ่านสภาพการใช้นะครับ ต้องใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับน้ำมันที่ยังหลงเหลือในองค์พระเนี่ยนะครับ เมื่อเจออุณหภูมิกับตัวเรานะครับถ้าเราใช้เป็นนานๆนะครับก็จะ ระเหยออกมาเคลือบพื้นผิวนะครับน้ำมันที่อยู่ในองค์พระก็ยังหลงเหลือนะครับแต่อยู่ในรูปแบบที่กระจายแล้วนะครับแห้งแล้ว นะครับ แต่ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆนะครับพระเนี่ย นะครับก็จะมีความหนึกนุ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ต้องใช้เวลานะครับเป็น10 ปีนะครับ เราถึงจะเห็นความ หนึกนุ่มขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ถ้าพระที่ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากก็จะเป็นพระลักษณะเนื้อแห้งๆนะครับ แต่ก็บ่งบอกได้ถึงความเก่าความแท้นะครับแห้งแบบนี้ ของเก๊ทำเลียนแบบได้ยากนะครับ คุณสร้างพระมานะครับคุณต้องเอาเนื้อผงปูน ไปปั้นกับน้ำมันนะครับต้องใช้ความชื้นเป็นตัวปั้นเนื้อปูนนะครับ ยังต้องปั้นอยู่แล้วนำไปกดพิมพ์นะครับ ปั้นเสร็จแล้วปล่อยตั้งไว้เหรอครับเนื้อพระจะแห้งไหมไม่ใช่นะครับเขานำไปอบนะครับก็เนื้อพระเกเนี่ย เร่งปฏิกิริยาครับ คุณจะเร่งปฏิกิริยาอบยังไงก็แล้วแต่นะครับอบมากเกินไปเนื้อปูนก็แตกนะครับ เขาก็เลยแต่งเติมสีไปไงครับเพื่อกลบเกลื่อนความใหม่ไว้นะครับ แต่งเติมสีสันเข้าไปนะครับดูแล้วให้ใกล้เคียงกับสีตังอิ้วดูแล้วให้ใกล้เคียงกับสีน้ำว่านนะครับ แต่ก็ไม่เหมือน นะครับแต่ก็ไม่ใกล้เคียงมากเท่าไหร่ นะครับถ้าเราดูความแห้งเหี่ยวของเนื้อปูนเนี่ยนะครับ ก็จะรู้ว่า พระองค์นั้นๆนะครับที่ทำเก๊มา จะไม่ได้ลักษณะความแห้งที่เป็นธรรมชาตินะครับ ความเหี่ยวย่นเหล่านี้ นะครับในของเก๊ ทำไม่ได้นะครับลักษณะการงอกของเนื้อปูนปูดบวมต่างๆนะครับ ของเก๊ก็ทำได้ไม่เหมือนนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูให้ดี สังเกตพิจารณา หลักการโดยรวมเหล่านี้นะครับรูปแบบเหล่านี้ นะครับกายภาพของเนื้อพระเนี่ย นะครับเป็นแนวทางในการศึกษานะครับทีนี้ไปดูด้านหลัง เพื่อนๆดูนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็มีร่องรอยลักษณะการผุพรุนนะครับ เนี่ยเพื่อนดูเนื้อสิครับปวดแห้งเหี่ยวย่นไหมครับปวดเหี่ยวนะครับพระด้านหลังก็ดูแห้งๆเห็นไหมครับ มีสีน้ำว่านกระจาย นะครับ เนื้อพระจะดูแห้งคล้ายๆเนื้อปูนสุก นะครับ เห็นไหมครับผิวพระจะแห้ง เหี่ยวย่น เนี่ยธรรมชาติพระแท้ เห็นไหมครับ เนื้อปูนความแห้งของเนื้อพระ เนี่ยถ้าดูดีๆก็มีร่องรอยคล้ายๆลายไม้นะครับ ในการ กด นะครับในการกดพระเนี่ย นะครับ เนี่ยเป็นร่องรอยของลายไม้ดูดีๆนะครับเนี่ยจะเป็นร่อง นะครับ เนี่ยจะเป็นเส้นเป็นร่อง เขาก็ใช้ไม้กระดานนะครับกดทับนะครับแล้วก็ตัดข้าง นะครับ แต่ใจหลักสำคัญทั้งหมดนะครับของเก๊ก็ใช้ไม้กระดานได้นะครับกดทับ แต่เราต้องดูที่อะไรครับดูที่ความแห้งเหี่ยวนะครับของเนื้อพระเป็นหลัก นะครับเนี่ยผมถ่ายผมไม่เพิ่มสีเลยนะครับผมถ่ายนี่เนื้อพระเดิมๆสีสันวันนั้นก็เป็นแบบนี้เลยนะครับความแห้งก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มสีเพิ่มแสงเป็นเพื่อนดูนะครับว่าเนื้อพระจะเข้มขึ้นขนาดไหนนะครับ เพื่อนดูนะครับพอเพิ่มแสงเข้ามานะครับเนื้อพระก็ สีสันวันนั้นก็จะเข้มขึ้นนะครับ เราจะเห็นรูปแบบรายละเอียดต่างๆนะครับลักษณะการงอกเนี่ยที่เยอะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ วิธีการ แต่งเติมภาพนะครับ เมื่อผมบรรยายผมก็จะ เพิ่มแสงเข้าไปเพื่อเห็นอะไรครับ เพื่อเห็นรูปแบบการงอกของเนื้อปูนนะครับให้เห็นรายละเอียดเหล่านี้ให้เห็นลักษณะรูปแบบเนี่ยนะครับความบดเหี่ยวลักษณะการงอกของชั้นปูนนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเราจะเห็นรายละเอียดเหล่านี้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่สีสันวนะนะครับ อาจจะสีเนี่ย ถ้าท่านปรับแล้วก็เพิ่มขึ้นเยอะเกินนะครับสีเหล่านี้นะครับจะเพี้ยนไป นะครับ จะเพี้ยนออกไปเลยนะครับจะทำให้ดูยาก นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ถ่ายภาพมานะครับไม่ต้องไปเพิ่มนะครับเวลาผมบรรยายผมจะมาปรับเองนะครับ เพื่อนเพื่อนท่านอื่นที่เข้ามารับชมและศึกษานะครับได้ทำความเข้าใจกับลักษณะกายภาพของสีสันวนะนะครับว่าลักษณะพระแท้นะครับเนื้อพระแท้เป็นยังไงนะครับ ในนิตยสารก็เหมือนกัน นะครับ ที่เขานำมาลงกันต่างๆก็เพิ่มกันทั้งนั้นนะครับปรับแสงเพิ่มให้มันเข้มเข้าไปนะครับ แต่ที่จริงแล้วไม่ควรจะ เพิ่มเติมนะครับ ถ่ายให้ไม่ได้สีสันวรรณะเดิมนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเห็นเพื่อนดูความเหี่ยวความนวลเห็นไหมครับของพระแท้ ลักษณะการงอกในจุดกร่อนเห็นไหมครับนี่คือปูนดิบ นะครับ ลักษณะแบบนี้บ่งบอกถึงความเก่านะครับของพระเนื้อผงปูนเปลือกหอย นะครับ ในพระกรุวัดสตือองค์นี้ก็ถือว่าเป็น พระพิมพ์ใหญ่ของแท้อีกหนึ่งองค์นะครับ เห็นไหมครับนี่คือสีเดิมเนื้อเดิมเห็นไหมครับ มีความแห้งเป็นธรรมชาติ นะครับนี่คือพระแท้ เพื่อนดูนะครับด้านหน้าผมเพิ่มแสงมานิดนึงเห็นไหมครับ พอเพิ่มแสงนะครับถ้าเพื่อนๆ เพิ่มแสงในลักษณะที่ เพิ่มเยอะเกินนะครับจะทำให้สีพระนี่เพี้ยนไปนะครับ ก็เปลี่ยนสภาพไปเลยนะครับเราก็ต้อง ดูในลักษณะ เวลาผมมาบรรยายผมจะมาอธิบายเนี่ยนะครับผมจะมาปรับเองนะครับปรับให้เพื่อนๆเห็นรูปแบบเหล่านี้นะครับ เห็นลักษณะความบดเหี่ยวนะครับของชั้นปูนนะครับของเนี่ยคราบกรุ นะครับ ของชั้นเนื้อปูนที่ก่อเกิดรูปแบบการงอกความหดเหี่ยวเหล่านี้นะครับเพื่อนๆได้เข้าใจ ได้เห็นภาพที่เด่นชัดขึ้นนะครับ เมื่อเพื่อนนำไปส่องนะครับพิจารณาเปรียบเทียบกับของแท้เนี่ยนะครับจะได้เห็นรายละเอียดหรือรูปแบบเหล่านี้ที่ชัดเจนนะครับ พระบางองค์ถ่ายมาไม่ชัดนะครับแต่ผมนำมาบรรยายเนี่ยผมจะ มาปรับเองนะครับผมปรับ แสงขึ้นมานิดเดียวนะครับก็จะเห็นเป็นลักษณะสีพื้นเดิม แต่ได้เห็นรายละเอียดก็คือลักษณะกายภาพของเนื้อปูนนะครับที่ก่อเกิดรูปแบบการงอกเนี่ยเมื่อที่ผมติ๊กเอาไว้เนี่ย นะครับจะให้เพื่อนเห็นรูปแบบเหล่านี้ที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่าลักษณะกายภาพเป็นยังไงนะครับของพระแท้เนี่ย รูปแบบความหดเหี่ยวรูปแบบการงอกของเนื้อปูนชั้นปูนนะครับเป็นลักษณะยังไงนะครับเพื่อนๆจะได้เข้าใจนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆดูความแห้งลักษณะการงอก นะครับผุพรุน ของเก๊เหรอครับมั่วซีดนะครับที่จะทำเลียนแบบได้ ถ้าเราศึกษากายภาพเหล่านี้รายละเอียดเหล่านี้นะครับ ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับเป็นตัวพิจารณานะครับ เพื่อนๆจะไม่พลาดนะครับ จะไม่พลาดเช่าของเก๊แน่นอนนะครับ เพราะรายละเอียดเหล่านี้สามารถที่จะแยกแยะออกได้นะครับระหว่างแท้กับเก๊ นะครับของเก๊ยังไงก็ทำไม่ได้นะครับ นี่คือพระกุวัสตือนะครับ พระพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับก็เป็นพระแท้ อีกหนึ่งองค์นะครับที่นำมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมในวันนี้นะครับ ก็ถือว่า เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อเป็นตัวอย่าง สำหรับเพื่อนๆที่กำลังศึกษาพระกรุวัดสตือนะครับ ไม่ว่าแม่พิมพ์ไหนนะครับก็สร้างจากเนื้อผงปูนเปลือกหอยเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าพระองค์นั้นๆนะครับคราบกุจะเกิดขึ้นเยอะไหมเนื้อปูนจะ ปริแตกนะครับปูดบวมเยอะไหมนะครับความแห้งของเนื้อพระเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกนะครับเนื้อพระต้องไม่ชื้นไม่เปียกนะครับต้องไม่อมน้ำมันไม่อมสีนะครับ ถ้าชื้นเปียกอมน้ำมันส่วนมากแล้วอมสีเนี่ยนะครับเป็นพระที่ทำเก๊ขึ้นมาทั้งนั้นนะครับ เมื่อเราดูขั้นตอนความแห้งของเนื้อพระเป็นธรรมชาติแล้วนะครับอย่างอื่นจะค่อยๆตามมานะครับเช่นความหดเหี่ยวนะครับลักษณะความหดแห้งเหี่ยวย่นลักษณะการงอกสัดส่วนของปูนสุกต่างๆนะครับเราก็จะเห็นนะครับลักษณะทางกายภาพเหล่านี้นะครับรูปแบบการงอกเนี่ย นะครับ ในพระแท้นะครับจะเกิดขึ้นทุกองค์นะครับเกิดขึ้นทุกองค์ ถ้าไม่มีสัดส่วนเหล่านี้ก็ถือว่าเก๊นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากแฟนๆเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะนำพระของเพื่อนๆนะครับ มาบรรยาย ให้เพื่อนๆในช่องได้รับชมและศึกษากันต่อไปนะครับ สำหรับพระที่เพื่อนๆต้องการจะให้ผมโปรโมทนะครับท่านลงราคามาให้ผมได้เลยนะครับ ถ้าผมพิจารณาแล้วว่าแท้ผมก็จะนำมาโปรโมทให้นะครับลงในช่อง YouTube นะครับช่องการศึกษาพระสมเด็จด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะครับในการศึกษาพระสมเด็จนะครับ เพราะว่าเป็นแนวทางที่เป็นกลางนะครับ ไม่ใช่พวกมากลากไปนะครับไม่ใช้หลักการชี้ตำหนินะครับ เอาพระของตัวเองเป็น ตัวหลัก นะครับ หลักวิทยาศาสตร์นี่ก็คือเป็นกลางนะครับ สามารถพิจารณาพระเนื้อผงปูนนะครับ ไม่ว่าวัดระฆังบางขุนพรหมเกศโยวัดสตือคลองคอยนะครับ แล้วก็วัดอินต่างๆนะครับ ที่เป็นพระยุค หลังสมเด็จโตไม่กี่ปีเนี่ยก็สามารถศึกษาได้หมดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ